คณะสงฆ์อำเภอคลองหลวงร่วมกับวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก มอบถุงยังชีพ 800 ชุด ให้แก่ผู้ประสบภัยโควิด -19 ในพื้นที่ตำบลคลองสามพร้อมทั้งได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ วัดสายสุวพันธ์จังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีออนไลน์ครั้งที่ 5 ผ่านระบบซูม เพื่อสมทบทุนสร้างเสารองรับอุโบสถวัดสายสุวพันธ์ วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีถวายกองบุญต่างๆออนไลน์ ติดตามรายละเอียดได้ในข่าว Boon News สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าว Boon News ประจำวันศุกร์ที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 กับผมรณกร เอ็มกำชัยและทีมข่าวนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boon News ได้นะครับทางสถานี TBN รวมไปถึงสามารถติดตามรับชม Boon News ย้อนหลังได้ตามโซเชียลมีเดียที่ปรากฏในหน้าจอขณะนี้นั่นเองครับ เช่นเคยครับคุณผู้ชมในวันนี้ Boon News มีข่าวสารงานบุญในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศข่าวสารงานบุญภายในองค์กรมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ข่าวแรกนะครับคณะสงฆ์อำเภอคลองหลวงร่วมกับวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกมอบถุงยังชีพ 800 ชุดให้แก่ผู้ประสบภัยโควิด -19 ในเขตพื้นที่ตำบลคลองสามพร้อมทั้งได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจครับ เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ อาคารศูนย์เรียนรู้โถงช้างเอราวัณ วัดพระธรรมกาย อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยพระดำริ เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก คณะสงฆ์อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี นำโดยพระครูวิจิตรอาภากร เจ้าคณะอำเภอคลองหลวง เจ้าอาวาสวัดสว่างภพ และพระมหาสุราช ชาติชัญโย เจ้าคณะตำบลคลองสี่เจ้าอาวาสวัดมงคลพุการาม พร้อมด้วยวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก นำโดยพระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์อิทธิจินตโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และพระวิเทศธรรมาภรณ์ประธานมูลนิธิธรรมกาย ได้ส่งมอบถุงยังชีพข้าวสารอาหารแห้ง ขอส่งแรงใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยจำนวน 800 ชุด ให้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ ดร.วีรศักดิ์ ฮาดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามและคณะ ทั้งนี้ด้วยความห่วงใยช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยเฉพาะผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่มีความจำเป็นต้องกักตัวอยู่ภายในบ้านเพื่อควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรค ซึ่งต่างได้รับผลกระทบและได้รับความยากลำบากในการดำเนินชีวิตอยู่ในขณะนี้ นอกจากนี้ภายในงานคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายยังได้ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ประชาชนและผู้ปฏิบัติหน้าที่ควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทุกภาคส่วน และในโอกาสนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามยังมีจิตอันเป็นกุศลศรัทธานำข้าวสารจำนวน 1,000 กิโลกรัมถวายเป็นสังฆทานแด่คณะพระภิกษุสามเณรวัดพระธรรมกายเพื่อสั่งสมบุญ และร่วมดูแลช่วยเหลือในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อีกด้วยครับ
ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่าน วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกายนะครับ ที่เมตตามอบข้าวสารอาหารแห้งถุงยังชีพจำนวน100 ถุงนะครับ เพื่อมอบให้กับพี่น้องประชาชนในตำบลคลองสามนะครับ ที่ เจอนะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโควิดนะครับ ซึ่งตอนนี้ตำบลคลองสามนี่ติดโควิดกันประมาณ 500 รายแล้วนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามเองนะครับ ก็ถามว่ามีงบประมาณไหมมี แต่ว่าติดด้วยเรื่องระบบเรื่องระเบียบเรื่องกฎหมายนะครับนะมันยังไม่ทันกับ การระบาดของโควิดนะครับกับพี่น้องประชาชนนะครับ จึงได้ขอความเมตตาขอความอนุเคราะห์มายังวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายนะครับ เพื่อที่จะสนับสนุนนะครับของต่างๆเหล่านี้ไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนในตำบลคลองสามนะครับ
วัดสายสุวพันธ์จังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีออนไลน์ครั้งที่ 5 ผ่านระบบซูมเพื่อสมทบทุนสร้างเสารองรับโรงอุโบสถวัดสายสุวพันธ์จังหวัดปทุมธานีครับ
ภะคะวะโต
วัดสายสุวพันธ์ตำบลคลองสี่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีออนไลน์ผ่านระบบซูมครั้งที่ 5/2564 เพื่อสมทบกองทุนสร้างเสารองรับโรงอุโบสถวัดสายสุวพันธ์
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต ริวารานิ
ซึ่งได้ถ่ายทอดสดพิธีกรรมจากวัดเขียนเขตพระอารามหลวงจังหวัดปทุมธานี
พร้อมด้วยบริวาร
โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานสงฆ์
แก่ข้าพเจ้า
โดยทุกท่านได้ร่วมกันประกอบพิธีกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย
เทียนถวายแด่คณะสงฆ์ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ
กล่าวคำอาราธนาศีล
สา
ก่อนที่คณะประธานพระป่านำโดยคุณอรไทยบุญเวียง
ร่วมกันถวายครับ
จะได้นำทุกท่านกล่าวคำถวายพระป่า
สาธุ
ส่วนท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาพิจารณาพระป่า พร้อมกันนี้คณะท่านประธานพระป่าคณะท่านเจ้าภาพได้น้อมนำถวายผ้าป่าและบริวารผ้าป่าจตุปัจจัยเทียธรรมแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับคณะท่านเจ้าภาพรวมทั้งญาติโยมทุกท่านที่ได้ร่วมกันทอดผ้าป่าในครั้งนี้ครับ สำหรับพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีออนไลน์ผ่านระบบซูมเพื่อสมทบทุนสร้างเสารองรับโรงอุโบสถวัดสายสุวพันธ์ในครั้งนี้ได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 5 แล้วเพื่อเปิดโอกาสให้คณะท่านเจ้าภาพรวมทั้งผู้มีกุศลศรัทธาได้สั่งสมบุญกุศลร่วมกัน โดยทางวัดจะจัดเป็นประจำทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกา
ท่านอาจารย์ จวนวิบูลย์มาอาจารย์พัฒน์
ผ่านระบบซูมออนไลน์
อาจารย์ทอง
ซึ่งจะมีศูนย์กลางพิธีอยู่ณวัดเขียนเขตพระอารามหลวง
เพราะฉะนั้นก็ขอฝากญาติโยมพวกเราทั้งหลายที่เป็นศิษยานุศิษย์ที่วัดแห่งนี้
โดยมีพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวงเป็นประธานดำเนินการก่อสร้างอุโบสถครับ
ก็ขออนุโมทนากับทุกๆท่านและญาติโยมทุกคน ที่ได้มาร่วมกันทอดพระป่า
วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีบุพเปตพลีออนไลน์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วและเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาโดยมีการถ่ายทอดสดผ่านทางสถานี GBN และทางระบบซูมออนไลน์ครับ
สรณังคัจฉามิ
เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมาตรงกับวันพระแรม 15 ค่ำเดือน 8 วัดพระธรรมกายได้จัดพิธีบุพเปตพลีออนไลน์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว
ทุติยัมปิสัง
ในโอกาสนี้ทางวัดพระธรรมกายได้ถ่ายทอดสดผ่านระบบซูมเพื่อให้สาธุชนทั่วโลกได้ร่วมพิธีกรรมไปพร้อมๆกับศูนย์กลางพิธี โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์
เรียนเชิญครับ
นำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นพิธีกรนำกล่าวคำอาราธนาศีลห้า พิธีกรกล่าวคำอาราธนาธรรม จากนั้นคณะสงฆ์ได้สวดพระพุทธมนต์ในบทธรรมนิยาม ก่อนที่ผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพจะได้ร่วมการประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุลเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว
จง
จากนั้นได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆอาทิพิธีกล่าวคำถวายผ้าอาบน้ำฝนพิธีกล่าวคำถวายรัตนบุปผา
รัตนบุปผาบูชาพระมหา
บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
ออกไปจากใจของข้าพเจ้าด้วยเทิด
พิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร พิธีกล่าวคำถวายข้าวสารพิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรคพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยเทียธรรมและพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิตก่อนที่ผู้แทนสาธุชนจากทั่วโลกจะได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์
กัลยาณมิตรรัชนี นิธิชัย บารมีธรรมของหลวงพ่อทัตตชีโว
สำหรับการจัดงานบุญในวันนี้
รวมทั้งบุญบารมีของท่านทานบดีทั้งหลาย
ยังคงมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัด
ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้นจงประมวลรวมกันเข้าให้เป็นดวงบุญที่ศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดช
เนื่องจากจังหวัดปทุมธานี ยังเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด โดยงดการเดินทางมาร่วมกิจกรรมงานบุญที่วัดพระธรรมกาย
จงส่งผลดลบันดาลอภิบาลปกป้อง คุ้มครองรักษา
เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนทุกท่านปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้าน
ให้ท่านทานบดีทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยที่สุดแห่งรูปสมบัติ
พร้อมทั้งร่วมประกอบพิธีกรรมผ่านระบบออนไลน์ในช่วงการแพร่ระบาด
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ครับ
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ นึกปรารถนาสิ่ง
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาส่งกำลังใจและมอบอุปกรณ์จำเป็นเพื่อให้ความช่วยเหลือโรงพยาบาลวังน้อยณห้องสมุดสำนักงานมูลนิธิมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมาพระเทพวชรบัณฑิตศาสตราจารย์ดร.อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นประธานมอบเงินและอุปกรณ์สาธารณูปโภคจำเป็นเร่งด่วนสำหรับคนไข้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้แก่โรงพยาบาลวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งในขณะนี้มียอดคนไข้ที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นอนอยู่ที่โรงพยาบาลมากกว่า 70 เตียง ซึ่งครั้งนี้ในส่วนของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีผู้ร่วมบริจาคเงินและอุปกรณ์สาธารณูปโภค สำหรับโรงพยาบาลวังน้อย เป็นโรงพยาบาลระดับ 60 เตียง แต่ขณะนี้มีผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จำนวนมากกว่า 70 เตียง จึงมีความจำเป็นต้องขอรับบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ อุปกรณ์สาธารณูปโภค อาทิ พัดลม ที่นอนปิกนิก หมอน จาน ชาม น้ำยาซักผ้า ไม้แขวนเสื้อ ราวตากผ้า ปรอทวัดไข้ เครื่องวัดความดัน ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมานะครับได้จัดบูชาข้าวพระต้นเดือนกรกฎาคม และพิธีปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมา ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมาได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ โดยมีสาธุชนจากหลายอำเภอในจังหวัดนครราชสีมามาร่วมกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ และยังมีสาธุชนที่ร่วมกิจกรรมงานบุญผ่านระบบซูมออนไลน์ โดยภายในงานพระอาจารย์ได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และปฏิบัติธรรม เตรียมความพร้อมของใจให้มีความสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระ นอกจากนี้ยังได้น้อมถวายมหาทานบารมี ด้วยการกล่าวคำบูชาข้าวพระ และกล่าวคำถวายสังฆทาน พร้อมทั้งถวายกองบุญต่างๆ เพื่องานพระพุทธศาสนา และร่วมกันปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานครับ โดยในส่วนของพิธีกรรมในครั้งนี้ได้ดำเนินไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ เพราะมีสาธุชนที่มาร่วมงาน ต่างมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างเต็มเปี่ยม และประกอบพิธีกรรมด้วยความเคารพในพระรัตนตรัย นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ปฏิบัติตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุข เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เพื่อสร้างความปลอดภัยต่อคณะสงฆ์รวมทั้งสาธุชนที่มาร่วมงานในครั้งนี้ครับ คุณผู้ชมครับในวันนี้เรามีข่าวสารงานบุญจากวัดไทยในต่างแดน หรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามได้ใน World News กับคุณสุชาดาระยะอินครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสำหรับในช่วง World News ในวันนี้นะคะ เราก็ได้รวบรวมข่าวสารกิจกรรมงานบุญจากต่างประเทศ มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันเช่นเคยค่ะ โดยในวันนี้นะคะ เราจะไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ ได้จัดบูชาข้าวพระ และพิธีถวายกองบุญต่างๆ ออนไลน์ค่ะ ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์ทำวัดเช้า สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร สวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สวดจันทสโร พระผู้ปราบมาร และประกอบพิธีถวายกองบุญต่างๆดังนี้ พิธีกล่าวคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุ โดยกัลยาณมิตรปาริมาธรรมปริพัตตา และกลุ่มลูกตะวันธรรม โสภาตาเลอะ นำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าประจำเดือนกรกฎาคม โดยกัลยาณมิตร ชนลทิชานิทาน และกัลยาณมิตร จันเพ็ญบ็อกเซอร์ นำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายรถยนต์ยานพาหนะแก้ว โดยกัลยาณมิตรวาสนาศรีสม กัลยาณมิตรวันทองผมทอง นำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารและปานะเป็นสังฆทาน โดยกลุ่มลูกตะวันธรรม และกัลยาณมิตรอัจพิมาเขื่อนคำ นำกล่าวคำถวาย และในวันเดียวกันนี้ ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำคณะสงฆ์และสาธุชน เข้าร่วมพิธีอธิษฐานจิต และหล่อเทียนพรรษา โดยคณะเจ้าภาพเทียนพรรษา และศรัทธาสาธุชน ได้พร้อมใจกันกล่าวคำถวายเทียนพรรษา กองบรมเศรษฐี กองมหาเศรษฐี กองจุลเศรษฐี และกองกล้าเศรษฐี รวมจำนวน 50 ต้น เช่นเดียวกับที่วัดพระธรรมกายเซียเทิลประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดบูชาข้าวพระ และพิธีทอดพระป่าสหวาระเดือนเกิด ภายในงานคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สวดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายทิพยบุปผามาลา โดยประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรรัตน์ กัลยาณมิตรพเยาเนตรไทย พิธีถวายสุขันธมาลา ประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรเคน เหงาศรีวัฒน์ และกัลยาณมิตรบัวทอง ศรีจันทวรวงศ์ พิธีจุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรภูลพิไลบัมการ์เนอร์ และกัลยาณมิตรทองใสพารา จากนั้นคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนร่วมกันปฏิบัติธรรม บูชาข้าวพระ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิด โดยประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรเคน เหงาศรีวัฒน์ และกัลยาณมิตรรัตน์เนตรไทย ส่วนพิธีถวายโคมอาสาฬหประทีป โดยประธานบุญพิธีคือ ครอบครัวหลี่พัฒนพันธ์ และในโอกาสนี้ พระมหาประภาสประภาโส ท่านประธานสงฆ์ได้แสดงพระธรรมเทศนา พร้อมทั้งแจ้งข่าวบุญที่ทางวัดพระธรรมกายเซียเทิลจะจัดขึ้นตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกๆศูนย์ด้วยนะคะ ที่ได้ส่งภาพกิจกรรมงานบุญดีๆ มาให้เราได้รับชม แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ และในวันนี้ World News หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับในวันนี้ Boon News มีสถิติ 10 อันดับแรกในประเทศนะครับรวมไปถึงในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ได้พร้อมใจการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรถวายเป็นพุทธบูชาครับไปติดตามรับชมกันนะครับว่ามีจังหวัดใดที่ได้ 10 อันดับแรกบ้างใน Top 10 สวดธรรมจักรทั่วไทยครับ สำหรับ 10 อันดับในประเทศนะครับอันดับที่ 1 จังหวัดขอนแก่นอันดับที่ 2 จังหวัดสระบุรีอันดับที่ 3 จังหวัดศรีสะเกษอันดับที่ 4 จังหวัดเลยอันดับที่ 5 จังหวัดอ่างทองอันดับที่ 6 จังหวัดนครราชสีมาอันดับที่ 7 จังหวัดสกลนครอันดับที่ 8 จังหวัดสุรินทร์อันดับที่ 9 จังหวัดกาฬสินธุ์และอันดับที่ 10 สิงห์บุรีครับ ส่วน 10 อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังต่อไปนี้ครับอันดับที่ 1 นครหลวง 10 อันดับที่ 2 นครหลวง 1 อันดับที่ 3 นครหลวง 14 อันดับที่ 4 นครหลวง 6 อันดับที่ 5 นครหลวง 5 อันดับที่ 6 นครหลวง 7 อันดับที่ 7 นครหลวง 17 อันดับที่ 8 นครหลวง 16 อันดับที่ 9 นครหลวง 9 และอันดับที่ 10 นครหลวง 12 ครับ คุณผู้ชมครับในวันนี้ Boon News มีผังรายการกิจกรรมซูมออนไลน์ที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับไปติดตามรับชมกันนะครับว่ามีผังรายการใดบ้างและมุ่งสู่เป้าหมายซูม 15 ล้านกันเรียนเชิญครับ เวลา 17:30 น.พิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์รับชมได้ที่ www.zoom072.com/po/4 Meeting ID 972 8823 2371 Passcode 072 เวลา 18 นาฬิการับฟังธรรมะ 1 ปี ภารกิจพิชิต 10,000 ล้าน โดยพระมหาธเนศ ฐานรโต หัวหน้าศูนย์พัฒนาสมาธิสากลสำนักต่างประเทศ รับชมได้ที่ www.dmc.tv/2564/n2/1 Meeting ID 844 5952 6675 Passcode 072 เวลา 18 นาฬิกาขอเชิญทุกท่านพบกับรายการธรรมะเพื่อประชาชนและชาดก 500 ชาติ รับชมได้ที่ www.dmc.tv/2564/67/4 Meeting ID 8132 2743 273 Passcode 072 เวลา 19 นาฬิกาขอเชิญทุกท่านทบทวนธรรมะจากหลวงพ่อทัตตชีโวได้ตลอด 24 ชั่วโมง รับชมได้ที่ www.zoom072.com/dattajeewopage Meeting ID 9665 7115 400 Passcode 072 เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาพบกับรายการอานุภาพการภาวนาสัมมาอรหัง รับชมกรณีศึกษาจากประสบการณ์ตรงของผู้ภาวนาอย่างตั้งใจ รับชมและร่วมกิจกรรมได้ที่ www.zoom072.com/po/2 Meeting ID 954 7178 3711 Passcode 072 เวลา 19 นาฬิกาสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร นั่งสมาธิแผ่เมตตา ณ เบื้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ รับชมและร่วมพิธีกรรมได้ที่ www.zoom072.com Meeting ID 8928 3989 294 Passcode 072 เวลา 20 นาฬิกาศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ขอเชิญรับฟังธรรมะพิเศษเรื่อง วันนี้วันพระมาปล่อยวางกันเถอะ โดยพระอาจารย์ฉัตรกิติชยานันโท รับชมได้ที่ www.kaewmuangloi.com/zoom Meeting ID 853 7900 9634 Passcode 072 โดยคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมผังรายการ และรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.zoom072.com/list ครับ คุณผู้ชมครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับขออนุญาตเน้นย้ำประชาสัมพันธ์ให้พระภิกษุสามเณรทุกรูปรวมไปถึงสาธุชนทุกท่านได้สวมใส่หน้ากากอนามัยและรักษาความสะอาดตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุขโดยเคร่งครัดนะครับ และทั้งหมดนี้คือข่าว Boon News ประจำวันศุกร์ที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boon News ย้อนหลังได้ตามโซเชียลมีเดียที่ปรากฏในหน้าจอขณะนี้นั่นเองครับ ส่วนการส่งข่าวสารงานบุญเช่นเคยนะครับสามารถส่งได้ทาง LINE Application โดยการสแกน QR Code และแอด LINE ID รวมไปถึงอีเมลที่ tvdmcnews@gmail.com ครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับใจความว่า ทุกโขปิปันติโตนะชหาติ บัณฑิตแม้มีทุกข์ก็ไม่ละทิ้งธรรม รณกร อินกุมชัยพร้อมด้วยทีมข่าว Boon News ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ